สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ใหม่จะพามาชมท้องไร่ท้องนายามเย็นกันค่ะ ยามเย็นนะคะ บรรยากาศ วันนี้มาชมไร่นานะคะ ค่ะ น้ำก็ท่วมแล้วค่ะฝนได้ตกลงมาทั้งคืนค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คันนาก็ค่ะ นะคะ เลยนะคะ อันนี้เป็นรถจักรยานค่ะ รถจักรยานชาวบ้านที่มาถอนกล้านะคะ นี่ก็เป็นลำห้วยขนาดเล็กนะคะลำห้วยกับนาระดับน้ำนี่เท่ากันเลยนะคะ เราจะระบายออกนี่ไม่ได้นะคะ เป็นนาหนองค่ะเพื่อนๆเพราะว่าติดกับลำห้วยนะคะ ถ้าน้ำมาก็ข้าวก็ตายนะคะ นี่ค่ะนาของใหม่เองนะคะที่ดำแล้ว ก็ต้องได้ดำใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ คันนาก็ประมาณนี้ค่ะ เลาะดูไร่นานะคะแต่ เห็นผักบุ้งยอดสวย ก็เลยจะเก็บผักบุ้งซะเลยค่ะ แต่กลัวตกน้ำค่ะเพราะว่าไม่ได้เตรียมชุดมาเลย นะคะ ยอดอ้วนเลยนะคะ เห็นผักบุ้งยอดขาวๆอวบๆนี่เป็นไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเก็บค่ะ เก็บไว้ไป ผัดนะคะวันนี้ อ้วนมากเลย นะคะ นี่ค่ะ น้ำนี่ไหลตลอดเลยนะคะ น้ำก็ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำนะคะ ได้แล้ว วันนี้จะผัดผักบุ้งกินนะคะ ได้แค่นี้พอแล้วค่ะเพื่อนๆ แบ่งคนอื่นกินบ้างเนาะ ตรงนู้นเอาไม่ได้จริงๆค่ะ อยู่กลางน้ำเลย ไม่ได้เตรียมชุดมานะคะ ค่ะ แวบมาเห็นลูกนี้นะคะเพื่อนๆ มีใครทราบไหมคะว่านี่คือลูกอะไรคะ กินได้ไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เต็มต้นแบบนี้เลย ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลำห้วยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งลำห้วยห้วยนี้ก็จะไหลไปยังหมู่บ้านอื่นๆค่ะ แต่ว่าหมู่บ้านของใหม่นั้นก็คืออยู่ทางต้นน้ำนะคะ น้ำก็ไหลแรงมาก ปลาช่อน เอาเบ็ดมาเสียบไว้ตรงทุ่งนาค่ะ
ไปน้ำมูคนมา เอาคันไปดำน้ำเมื่อวานมันก็ดำน้ำเมื่อวานมันก็แล้ว
นะคะ นี่ค่ะ มัดกล้านะคะ จะทำเป็นมัดเป็นมัดแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ก่อนก็มัดละบาทเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มขึ้นแล้ว เป็นมัดละ5ค่ะ ถ้าวันก็วันละ400นะคะ แต่ว่าส่วนมากแล้วก็ เขาก็จะไม่ทำเป็นวันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงกลางวันก็อากาศร้อนค่ะ ก็ มาถอนเป็นมัดเอานะคะ มัดละ 5 บาท 4 บาท ก็แล้วแต่ คนจ้างค่ะ นะคะ กล้าก็แล้วแต่ว่าถอนยากหรือถอนง่ายนะคะ บรรยากาศ วันนี้ก็ใหม่ก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ท้องไร่ท้องนามาฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ